สวัสดีค่ะ มาเจอกับช่อง Wandi.กับสิ่งรอบตัวอีกแล้ว วันนี้พามาเดิน นี่เขาเรียก เซ ทะเลสาบ ถ้าเซที่นี่ก็ทะเลสาบบ้านเราจ้ะ เนี่ยเป็ด มาดูเป็ด เป็ดนี้ไม่มีคนเลี้ยงนะ เป็ดธรรมชาติ ถ้าหน้าหนาวเขาก็อยู่ของเขาเอง หากินเอง หากินเอง ในทะเลเนี่ย ในทะเลสาบ เขาอยู่ของเขาเอง มีลูกคลอดลูกเองแล้วก็อยู่เอง ตามธรรมชาติ ถ้าเกิดคนมาเที่ยวก็เอาขนมปังมาให้ เขาหากินเอง อยู่ได้ นู่นน่ะเขาสร้างบ้านให้เป็ดอยู่ นู่นน่ะบ้านหลังเล็กๆนะบ้านเป็ด เขาไม่กลัวคนหรอกเพราะว่าคนเอาขนมปังมาให้ เขาอยู่ได้ แล้วก็ไม่มีคนจับไปกินด้วย เขาหากินเอง หากินเอง ตามธรรมชาติ ที่นี่ร่มรื่นมากเลย มีหลายตัวด้วย บางทีเขาก็มีลูก ออกลูก เขาก็อยู่นี่แหละ อยู่ได้ ไม่มีใครดูแล ไม่มีคนดูแล ธรรมชาติเขา ธรรมชาติของเขา นี่ทะเล เป็นทะเลสาบ ถ้าหน้าหนาว หิมะตกน้ำก็จะแข็ง น้ำก็จะแข็ง เป็นน้ำแข็ง มีรอบตัวเรา เขากำลังสร้างใหม่อีกแล้ว สร้างเพิ่ม เพราะอากาศดีมากเลยตรงนี้ อากาศดีมาก ทะเลสาบก็กว้าง คนมานอนกัน เป็ดหลายตัวนะ สี่ห้าตัว ตัวนี้สี่ตัว นู่นอีกตัว ห้า หก เกือบ 10 ตัว ก็อยู่ได้ หน้าหนาว หน้าร้อน น้ำเย็นเย็น น้ำนี่ลงเล่นไม่ได้นะ เพราะน้ำไม่ค่อยสะอาด แล้วก็เย็น ก็ห้ามเล่น ให้สัตว์อยู่ ให้พวกเนี่ย เป็ดอยู่ มีปลาด้วย เนี่ย มีปลา นู่นไกลๆ นู่นเห็นหมาไหม หมาลงเล่นน้ำ เจ้าของก็นอนหลับ หมาเขาคงไม่กัดเป็ดนะ หมาก็คงไม่กัดเป็ดนะ เจ้าของเขาเรียกฟังนะ ฟัง หมาฟังด้วย หมาเชื่อ แต่หมาเขาก็ยังอยากจะเล่นกับเป็ดอยู่เนี่ย หมาเขายังอยากเล่นกับเป็ดอยู่ โอเค คลิปนี้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีค่ะ